ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซียึด top three ฮาแวร์ตซ์และแวร์เนอร์ยืนคู่ คู่เบรนท์ฟอร์ดของเอริคเซน สิงห์บลูเชลซีสถานการณ์ในลีกถือว่าสบายใจยึดที่ 3 เหนียวแน่น แนวรุกคู่ฮูอินเซเล็กฮาแวร์ตซ์และแวร์เนอร์พร้อมลงซัดเบรนท์ฟอร์ดที่มีคริสเตียน เอริคเซนคุมเกมในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 ปรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีปะทะเบรนท์ฟอร์ดเวลา 21 นาฬิกาถ่ายทอดสดทูพรีเมียร์ฟุตบอล HD 3 สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ โธมัส ทูเคิ่ลกุนซือเชลซีพาทีมชนะมิดเดิลสโบร 2-0 ในเกม FA คัพล่าสุด เป็นการคว้าชัย 6 นัดติดรวมทุกรายการ ความพร้อมเกมนี้นะทูเคิลต้องลุ้นความพร้อมของอันเดรส คริสเตนเซน คาลัม ฮัสสัน โอดอย และริสเจมส์ที่ไม่สมบูรณ์ ส่วนเบนชีเวลยังต้องพักยาวเหมือนเดิม ส่วนคริสเตียนพูลิซิชที่กลับมาช้าสุดจากการรับใช้ชาติสหรัฐก็น่าจะเป็นแค่สำรอง แต่แกนหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเอดูอาร์เมนดี้ เตียโกซินวา อันเตโร รูดิเกอร์ เอ็นโกโลกองเต้ เมสันเมาส์ ฮาคิมเซียก และไคฮาแวสยังพร้อมบู๊ตามปกติ โทมัส แฟรงก์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดพาทีมแพ้เลสเตอร์ 1-2 ในเกมล่าสุด เป็นการแพ้นัดแรกในรอบ 3 เกม สภาพทีมเกมนี้นะแฟรงก์จะได้จอร์ด ดาซินวาพ้นโทษแบนกลับมาเสริม นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติม ในรายของคริสเตียน เอริคเซน เพลย์เมเกอร์คนสำคัญที่ฟอร์มกำลังแจ่มทำ2ประตูให้ทีมโคนม ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเช่นกัน ขณะที่แกนหลักรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปอนตุส ยานสัน อีธาน พินอก บรียอง เอมเบอโม คริสเตียน นอร์การ์ด โยอันวิซ่า และไอแวนโทนี่ ต่างพร้อมบู๊ตามปกติ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เชลซี 4-3-3 เอดูอาร์เมนดี้ เซซ่า อัสปริกิตา เตียโก ซินวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ มาลองซา เอ็นโกโล กองเต้ จอร์จินโย เมสันเมาส์ ฮาคิมซีก ไคฮาแวส ติโม แวร์เนอร์ ผู้จัดการทีมโธมัส ทูเคิล เบรนท์ฟอร์ด 4-5-1 ดาบิด รายา คริสโตเฟอร์ อาเยอร์ ปอนตุส ยานสัน อีธาน พินอก ริโก้ เฮนรี่ บรียอง เอมเบอโม คริสเตียน เอริคเซน คริสเตียน นอร์การ์ด วิตาลี ยานิล โยอันวิซ่า ไอแวนโทนี่ ผู้จัดการทีมโทมัส แฟรงค์ ผู้ตัดสินคริส คาวานา สถิติเชลซีพบเบรนท์ฟอร์ด วันเสาร์นี้สิงห์บลูและผึ้งพิฆาตจะเผชิญหน้ากันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก สถิติการพบกันระหว่างเชลซีและเบรนท์ฟอร์ด เชลซีไร้พ่ายใน 8 นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ลงแข่งขันกับเบรนท์ฟอร์ด ชนะ 7 เสมอ 1 นับตั้งแต่เกมที่ผึ้งพิฆาตบุกมาคว้าชัย 3-1 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 1939 เชลซีและเบรนท์ฟอร์ดจะลงเตะเกมลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นครั้งแรกในรอบ 74 ปี สิงห์บลูเอาชนะ 3-2 ในเดือนพฤศจิกายน 1946 ต่อหน้าแฟนบอล 12,242 คน ตอนนั้นบิลลี่เบอร์เรลคือกุนซือของเรา ส่วนคนทำประตูได้แก่ทอมมี่ลอตัน ทอมมี่วอลเกอร์ และจิมมี่เบน 12 ประตูหลังสุดที่ยิงใส่เบรนท์ฟอร์ดในทุกรายการ เกิดจากนักเตะไม่ซ้ำหน้ากัน จอร์จินโญ่ทำเข้าประตูตัวเอง ชิเวล บัสโซยี่ อิวานวิช เปโด วิลเลียน เทอร์รี่ แลมพาร์ด ออสการ์ มาตา ตอเรส ชัยชนะขาดที่สุดของทั้งสองทีม เชลซี 1 เบรนท์ฟอร์ด 3 ฤดูกาล 1938-1939 ดิวิชั่น 1 เชลซี 4 เบรนท์ฟอร์ด 0 ฤดูกาล 2012-2013 FA ครับ เชลซี 4 เบรนท์ฟอร์ด 0 ฤดูกาล 2016-2017 FA ครับ สถิติทีมเชลซี เชลซีไร้พ่ายใน 17 นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เทียบเท่ากับสถิติเดียวกันที่เคยทำไว้เมื่อปี 2018 หนล่าสุดที่เราไม่แพ้นานกว่านี้ เกิดขึ้นระหว่างเดือนกันยายน 2013 จนถึงเมษายน 2014 20 นัด เชลซีมีโอกาสเก็บชัยชนะพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 6 ติดต่อกัน ซึ่งจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 ทีมของโธมัส ทูเคิ่ลคว้าชัยใน 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ และยังเอาชนะคู่แข่ง 12 จาก 13 นัดหลังสุดศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศที่เราแพ้การดวลจุดโทษตัดสินต่อลิเวอร์พูลคือแมตช์เดียวที่เราไม่ชนะ เดอะบลูต้องการอีก 3 ประตูเพื่อยิงครบ 100 ลูกในฤดูกาลนี้สำหรับการลงเตะนัดที่ 50 ซีซั่นที่แล้ว พวกเรายิงรวมได้ 97 ลูกจากการลงสนาม 59 นัดในทุกรายการ เชลซีเก็บชัย 6 จาก 7 นัดในศึกลอนดอนดาร์บี้ของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยนัดเดียวที่พลาดท่าคือการบุกพ่ายต่อเวสต์แฮม 3-2 เชลซีมีสถิติการเปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ 14.4% เราทำได้ 57 ลูกจากการซัดรวม 397 ครั้ง ไค ฮาแวร์ตซ์ยิงได้ 4 ประตูจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 3 นัดหลังสุดให้กับเชลซี ถือว่าเป็นตัวเลขที่เท่ากับการลงสนาม 21 นัดก่อนหน้านั้นของเขา ประตูของฮาคิม เซียกในเกมบุกเยือนมิดเดิลสโบรในแมตช์ล่าสุดถือเป็นประตูที่ 11 ที่เรายิงได้จากนอกกรอบเขตโทษในฤดูกาล 2021-2022 โดย 8 จากในนั้นเกิดขึ้นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่ามากกว่าสโมสรอื่นๆสำหรับฤดูกาลที่แล้วเรายิงจากนอกกรอบได้ 5 ครั้ง ตัวเลขสำคัญ หากได้ลงสนามเอ็นโกโลกองเต้จะลงเล่นเป็นนัดที่ 250 ในทุกรายการให้กับเรา มีนักเตะต่างชาติเพียงแค่ 12 คนที่บรรลุตัวเลขดังกล่าวกับสโมสร หากได้ลงสนามโรเมลู ลูกากูจะได้ลงเล่นเป็นนัดที่ 50 ในทุกรายการให้กับเชลซี หากได้ลงสนามติโม แวร์เนอร์จะลงเล่นเป็นนัดที่ 50 ในพรีเมียร์ลีก สถิติทีมเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดปาชัย 8 จาก 11 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะ 2 เสมอ 1 การคว้าชัย 2 นัดของพวกเขาในรายการนี้ในช่วงนี้เกิดขึ้นในการพบกับทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกัน 3-1 พบนอริชและ 2-0 พบเบิร์นลีย์ ทีมของโทมัสแฟรงค์ไม่สามารถเก็บคลีนชีทในการลงเล่นเป็นทีมเยือนทั้ง 12 นัดในพรีเมียร์ลีกซึ่งถือเป็นสถิติต่อเนื่องยาวนานที่สุดในปัจจุบันของรายการนี้ การเก็บคลีนชีทนอกบ้านครั้งหลังสุดของพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายน 2021 ในเกมที่บุกชนะวูฟ 2-0 ตั้งแต่เทศกาลคริสต์มาสเบรนท์ฟอร์ดปราชัยเกมเยือนพรีเมียร์ลีก 6 จาก 7 นัด โดยข้อยกเว้นครั้งเดียวคือเกมบุกชนะนอริชเมื่อเดือนที่แล้ว พอนตัส แยนสัน กัปตันทีมของพวกเขาเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ลงตัวจริงทั้ง 30 นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้ ผึ้งพิฆาตเก็บได้ 13 จากความเป็นไปได้ 45 แต้มในการเล่นเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ เกือบครึ่งหนึ่งของ 33 ประตูที่เบรนท์ฟอร์ดยิงได้ในลีกฤดูกาลนี้ มาจากสถานการณ์ที่เป็นลูกตั้งเตะ เบรนท์ฟอร์ดเสียประตูในพรีเมียร์ลีกจากนอกกรอบเขตโทษมากกว่าทีมอื่นในซีซั่นนี้ที่ 10 ลูก อีวานโทนี่ยิงได้ 7 ประตูในการลงเล่นพรีเมียร์ลีก 6 นัดหลังสุด โดยเขายิงไป 4 ลูกใน 19 เกมแรกของฤดูกาลนี้ คริสเตียนนอร์การ์ดเข้าสกัดบอลมากกว่านักเตะคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ 91 ครั้ง อีวานโทนี่แย่งบอลได้มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ 219 ครั้ง 6 ประเด็นร้อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 30 ศึกพรีเมียร์ลีกเข้าสู่โปรแกรมนัดที่ 30 ความมันยังคงระอุการชิงชัยแชมป์ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลยังร้อนระอุต่อเนื่อง สัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันได้เลย ลิเวอร์พูลปะทะวัตฟอร์ด เกมเปิดหัวคืนวันเสาร์เริ่มเตะเวลา 6:30 น.หากลิเวอร์พูลชนะหรือเสมอจะทำให้พวกเขาแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูง โดยฝ่ายหลังจะมีคิวเตะกับเบอร์ลี่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรง โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงใส่วัตฟอร์ดรวมกัน 11 ลูกจาก 7 เกมที่เจอกัน โดยแบ่งเป็นทำสกอร์ 9 และแอสซิสต์ 2 ขณะที่แข้งทีมชาติอียิปต์มีค่าเฉลี่ยมีประตูกับแอสซิสต์ทุกๆ 57 นาที ยามเจอแตนอาละวาด เดอะฮอร์เน็ตเก็บแต้มทีมเยือนได้ 8 คะแนนจาก 6 เกมหลังภายใต้การคุมทีมของรอยฮอดสัน ที่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 3 เทียบเท่ากับสถิติก่อนหน้านี้ 17 นัดที่ออกไปเยือน ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 13 โดยเกมล่าสุดวัตฟอร์ดบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ทว่าพวกเขาไม่ชนะเกมเยือน 2 นัดติดบนเวทีลีกสูงสุดตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2017 ชูโช เอนันเดส ดาวเตะวัตฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูโดยตรง 4 ลูกจาก 3 เกมลีกหลังสุด 3 ประตู 1 แอสซิสต์มากกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาต้องใช้เวลามากถึง 19 นัด 2 ประตู 1 แอสซิสต์ เบอร์ลี่ปะทะแมนซิตี้ ริยาดมาเรสปีกแมนซิตี้มีสถิติทำประตูใส่เบอร์ลี่ได้มากกว่าทีมไหนๆในลีก 8 ประตู อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยิงที่สนามเทิร์ฟมัวร์ได้แค่เม็ดเดียวเท่านั้น เรือใบสีฟ้าเอาชนะเบอร์ลี่ได้ตลอด 9 นัดที่เจอกันทุกรายการ โดยมีสกอร์รวมห่างมากถึง 32-1 ขณะเดียวกันตลอดหน้าประวัติศาสตร์ของทีมที่เจอกับคู่แข่งมาแล้วหลายต่อหลายราย แมนซิตี้เคยชนะคู่แข่งรายเดิมได้อย่างน้อย 10 เกมติดต่อกัน เป็นจำนวน 6 ครั้ง ซึ่งในจำนวนนั้นมีถึง 5 หนที่เกิดขึ้นในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เกมที่แมนซิตี้ทำประตูคริสตัลพาเลซไม่ได้ในเกมก่อนนั้น นับเป็นครั้งที่ 4 ในซีซั่นนี้ที่พวกเขายิงใส่คู่แข่งไม่ได้ ซึ่งฤดูกาลสุดท้ายที่ซิตี้ยิงประตูไม่ได้ 5 เกมในซีซั่นเดียว ต้องย้อนไปเมื่อปี 2016 ถึง 2017 3 เกมหลังสุดของเบอร์ลี่จบลงด้วยผลต่างสกอร์ 0-8 แม้ว่าในเกมจำนวนดังกล่าวพวกเขาจบครึ่งแรกด้วยผลเสมอ ขณะที่ครั้งสุดท้ายที่เดอะคลาเรตแพ้ 4 เกมติด โดยยิงคู่แข่งไม่ได้ เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2565 เชลซีปะทะเบรนท์ฟอร์ด ไค ฮาแวร์ตซ์ดาวยิงทีมชาติเยอรมนีของเชลซียิงประตู 3 เกมหลังได้ถึง 4 ลูก บนศึกพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับสถิติก่อนหน้านี้ที่เขาใช้เวลา 21 นัด โดยเจ้าตัวมองหาการทำประตู 4 เกมลีกติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี 2019 ที่เขาเคยทำได้สมัยอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สิงห์บลูเอาชนะ 6 จาก 7 เกมหลังสุดในเกมดาร์บี้กรุงลอนดอนซีซั่นนี้ ซึ่งเกมเดียวที่แพ้คือพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-3 ซึ่งเกมนั้นเป็นเกมเดียวที่พวกเขาเสียประตูในเกมดาร์บี้ซีซั่นนี้ เบรนท์ฟอร์ดตั้งเป้าที่เก็บชัยเหนือเชลซีให้ได้เป็นครั้งแรก หลังก่อนหน้านี้เจอกัน 8 นัดทุกรายการไม่ชนะเลย เสมอ 1 แพ้ 7 ไม่มีทีมไหนที่ทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษในพรีเมียร์ลีกไปมากกว่าเชลซีอีกแล้ว ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเสียประตูจากนอกกรอบมากที่สุดในลีก แมนยูไนเต็ดปะทะเลสเตอร์ คริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงโปรตุเกสของแมนยูไนเต็ดทำประตูในลีกไปแล้ว 12 ลูก โดยในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมีผู้เล่นที่อายุมากกว่า 36 ปีที่ยิงประตูได้มากกว่า CR7 คือจานฟรังโก โซลาเท่านั้น ซึ่งทำได้ 14 ลูกตอนซีซั่น 2002-2003 ผู้เล่นตัวสำรองของปีศาจแดงลงมาแล้วยิงประตูได้มากที่สุดในลีกซีซั่นนี้ที่ 10 ประตู โดยมาคัส แรชฟอร์ดทำได้ถึง 4 ลูกจากการลงสนามในฐานะ super sub ขณะเดียวกันไม่มีทีมไหนในลีกที่จะเสียประตูให้กับผู้เล่นตัวสำรองของฝั่งตรงข้ามไปมากกว่าเลสเตอร์อีกแล้ว ฤดูกาลก่อนเดอะฟ็อกบุกชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 2-1 และพวกเขามีโอกาสที่จะบุกเก็บชัยที่นี่ 2 ปีติดต่อกันเป็นครั้งแรก นอกจากนี้เกมแรกที่เจอกันในซีซั่นนี้เลสเตอร์เป็นฝ่ายกำชัย 4-2 ซึ่งพวกเขาก็มองหาการชนะปีศาจแดงไปกลับเป็นครั้งแรกบนศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกัน สเปอร์ปะทะนิวคาสเซิล ซนฮึงมินแข้งพลังโสมของท็อตแนมฮอสเปอร์ทำประตูที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม 8 ลูกจาก 8 เกมหลังในศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งเขาก็เป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในบ้านตัวเองซีซั่นนี้ โดยนี่เป็นครั้งแรกที่ทำสถิติดังกล่าวได้ นับตั้งแต่กลับขึ้นเล่นลีกสูงสุดเมื่อปี 2017 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะไก่เดือยทองได้เพียงครั้งเดียวจาก 9 เกมที่เจอกัน เสมอ 2 แพ้ 6 โดยชัยชนะนั้นเกิดขึ้นในเกมออกไปเยือนเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 1-0 คลับไก่คว้าชัยในลีก 4 จาก 5 เกมหลังแพ้ 1 โดยที่ก่อนหน้านั้น 5 นัดแพ้ไปถึง 4 เกม ชนะ 1 นอกจากนี้สเปอร์ทำประตูได้อย่างน้อย 2 ลูกตลอด 5 เกมหลัง ซึ่งครั้งล่าสุดที่พวกเขาทำสถิติดังกล่าวได้มากกว่านั้น เกิดขึ้นตอนช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 7 นัด สลิกาดงไม่เสียประตูเกิน 1 ลูกเลยในช่วง 11 เกมหลังในศึกพรีเมียร์ลีก อีกทั้งยังทำได้ 8 ประตูในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งมีแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ที่พวกเขาทำสถิตินี้ได้มากกว่า โดยเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2003 ถึงเดือนมีนาคม 2004 และ 12 ครั้งตอนเดือนมีนาคมถึงสิงหาคม 1997 คริสตัลพาเลซปะทะอาร์เซนอล บุคโยซาก้าและเอมิลสมิธโด2ดาวรุ่งของอาร์เซนอลคือผู้นำดาวซัลโวของทีมในซีซั่นนี้ โดยต่างฝ่ายต่างทำได้คนละ 9 ประตู ซึ่งนับตั้งแต่อดีตมีแค่ 2 สโมสรเท่านั้น ที่ 2 ดาวยิงเป็นคู่ที่อายุต่ำกว่า 21 ปี ได้แก่ลีดส์ยูไนเต็ดในปี 1999-2000 แฮร์รี่ คีเวลและไมเคิลบริดเจต และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนปี 2006-2007 คือเวย์น รูนี่กับคริสเตียโน โรนัลโด คริสตัลพาเลซไม่ชนะใครเลยในการเล่นที่บ้านตัวเองในปี 2022 เสมอ 2 แพ้ 3 ขณะที่ในศึก FA ครับพวกเขากลับเอาชนะได้ทั้ง 3 เกม จนทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยมีแค่วัตฟอร์ดกับไบรตันเท่านั้นที่ไม่ชนะใครในบ้านนานกว่า เดอะกันเนอร์คว้าชัยเกมเยือนได้ตลอด 5 นัดหลังสุด ซึ่งครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเอาชนะเกมเยือนติดต่อกันได้นานกว่าคือ เมื่อเดือนมีนาคม ถึงเดือนกันยายน 2013 เทียบเท่ากับตอนที่ทำได้เท่ากันเมื่อเดือนมกราคม ถึงเดือนพฤษภาคมปี 2022 พาเลซเอาชนะเกมลอนดอนดาร์บี้ได้แค่ 1 นัดจาก 17 เกมลีกหลังสุดเสมอ 8 แพ้ 8 โดยการคว้าชัยเกิดขึ้นเหนือสเปอร์ 3-0 ในฤดูกาลนี้ ขณะที่ดีอีเกิลส์ไม่เคยไม่แพ้ต่ออาร์เซนอลกับสเปอร์ในฤดูกาลเดียวกันมาก่อนเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ